เยอะ คือบอกได้เลยว่าปีนี้เจว่าดกมากๆเลยแหละ สวัสดีค่ะทุกคน มามามานี่นะคะเจมจะพามาดูต้นบลูเบอรี่ป่านะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คือบอกได้เลยว่าปีนี้นะคะบลูเบอรี่มาเร็วมากจ้ะทุกคน คือปีที่แล้วอะเจมาฟินแลนด์ประมาณเดือน เอ่อเดือนพฤษภามิถุนาเดือนมิถุนานะเจมาประมาณกลางเดือนมิถุนานะคะทุกคนก็คือบลูเบอรี่นะมาประมาณ เหมือนว่าเขาจะเริ่มเริ่มเป็นดอกเป็นลูกนะคะประมาณกลางเดือนมิถุนานะทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะวันนี้นะก็คือเดือนพฤษภานะทุกคนบลูเบอรี่ออกดอกแล้วทุกคนคือปีนี้คาดว่าน่าจะดกมากนะคะก็คือออกดอกเริ่มแบบว่าบางต้นก็เริ่มเป็นลูกเขียวๆแล้วก็มีนะคะคือมาเร็วมากทุกคนเจมคิดว่าน่าจะเดือนหน้าเขาเริ่มจะแบบเริ่มสุกแล้วก็เริ่มจะได้ได้แบบเก็บเริ่มได้เก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะทุกคนไปเดี๋ยวไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจมให้ดูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจมกลับกล้องก่อนนะคะนี่ทุกคนดูให้ดูใกล้ๆเห็นไหมอ่ะเนี่ยเขามีเริ่มเนี่ยลูกเขานะเนี่ยลูกบลูเบอร์รี่นะทุกคนเนี่ยเห็นปะเยอะคือบอกได้เลยว่าปีนี้เจว่าดกมากๆเลยแหละคือปีที่แล้วที่เจมามันไม่ได้แบบว่าเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือมันมีแหละแต่มันไม่ได้แบบว่าเยอะขนาดนี้นะคะดูดูสินี่น่าจะดกแล้วก็ปีนี้คือฝนตกดีมากนะคะทุกคนตกดีมากๆเลยดูสิเดือนหน้านี่น่าจะได้เริ่มเริ่มเก็บกันแล้วแหละทุกคนเห็นไหมที่แดงๆนั่นน่ะคือลูกเขานะนี่นี่ไหนให้ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมอันนี้คือบลูเบอรี่นะอันนี้เป็นป่าที่อยู่หลังบ้านเจมนะคะทุกคนป่าที่อยู่หลังบ้านดูพาน้องหมามาด้วย <laughs> อันนี้เป็นป่าที่อยู่หลังบ้านดูที่เขียวๆใช่หมดเลยนะคะนี่อันนี้บ้านอยู่นี่ดูนั่นแหละก็มาอัปเดตนะคะดูเยอะมากดีใจนะคะถ้ามันดกเราจะได้แบบเก็บไปขายได้ตังค์เยอะๆเนาะทุกคนก็นั่นแหละปีนี้ถ้าแบบบลูเบอรี่ดกนะคะทุกคนมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะทุกคนเพราะว่าเราจะได้แบบว่าเก็บไปขายได้ตังค์เยอะๆนะคะแต่ว่าก็แบบโอ้ยยุงเยอะก็ปีนี้ก็เนื่องจากว่าโควิดนะคะก็คือแรงงานไทยอ่ะที่เขาเคยมาเก็บบลูเบอรี่ป่าทุกปีนะคะปีนี้ก็จะไม่แน่ใจว่าปีนี้จะยังมาได้อยู่ไหมนะทุกคนแต่ว่าเหมือนมีข่าวมาว่านะคะคนที่แบบว่ามีวีซ่าทำงานที่จะมาเก็บบลูเบอรี่นะคะสำหรับใครที่แบบว่า จะมากับกับกับบริษัทที่จัดหางานหรือว่ากรมแรงงานนั่นนะคะ เจมคิดว่าเดือนหน้าเขาน่าจะเปิดแบบว่าเริ่มให้ คนสามารถที่จะจะเข้าประเทศฟินแลนด์ได้นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวรอฟังข่าวอีกทีนึงนะคะ ว่าเขาจะเปิดประเทศ วันไหนนะคะ เดือนไหนนั่นเองนะทุกคน แต่ว่าฟังฟังจากข่าวอ่ะเขาน่าจะ น่าจะประมาณเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะรู้กันว่า เขาจะเปิดประเทศหรือไม่นะคะ ทุกคน แต่ว่า ก็นั่นแหละน่าเสียดายนะ จริงๆอ่ะเจมตั้งใจว่าจะพา พาแม่กับน้องชายนะคะ ปีนี้เนาะว่าจะพามาเก็บบลูเบอรี่ซะหน่อย แต่ว่าถ้าเขาไม่เปิดประเทศก็น่าจะมาไม่ได้นะคะ นั่นแหละก็มาอัปเดตนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าติดตามข่าวข่าวบลูเบอรี่อยู่นะคะ ก็โอ้ยก็นะคะ อย่าลืมนะกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ทุกคนแจ้งเตือนไว้นะเจมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าปีนี้สถานการณ์บลูเบอรี่เป็นยังไงนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย